ต้องตอบให้ได้นะเชื่อพระเยซูทำไมเราต้องเชื่อพระเยซู ใช่ไหม และรู้ไหมว่าพระเยซูต้องการให้เราเชื่อพระองค์ทำไม ถ้าตอบสองคำถามนี้ได้ รับรองเป็นอย่างที่อาจารย์ว่าก็คือว่า เราจะมีชีวิตที่ ได้รับพระพรเราจะมีชีวิตที่เผชิญทุกสิ่งได้เราจะมีชีวิตที่ ไม่ต้องการความล้มเหลวมันต้องเริ่มจากตรงนี้ จากคำถามว่าถ้าเราไม่ต้องการล้มเหลวในอนาคต ฉันเชื่อพระเยซูทำไม และพระเยซูต้องการให้ฉันเชื่อพระองค์เพราะอะไร เหตุใดมันฉันทำไมฉันฉันทำไมฉันต้องเป็นคริสเตียนโอเค ตอบได้ไหม ถ้าตอบยังไม่ได้ ต้องไปหาคำตอบมาแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะกลับมาถาม วันหนึ่งถ้าเจอหนูอีกทีจะถามทำไมหนูต้องเป็นคริสเตียนเชื่อพระเยซูทำไม และพระเยซูต้องการให้เราเชื่อพระองค์ทำไม ถ้าไม่เชื่อพระองค์ไม่ได้เหรอ เนี่ยมันต้องต้องตอบให้ได้นะ เพราะตอบไม่ได้นี่ไม่ก้าวหน้าเลยนะจบเลยการเป็นคริสเตียนนี่จบแล้ว <laughs> โอเค ใครใครเป็นพี่เลี้ยงต้องไปถามพี่เลี้ยง
ครับนี่ก็เป็นการสอน ผ่านทาง เอ่อ
เฟซบุ๊ก
อะไรนะ
ไม่ใช่
วงวงข้าว
วงข้าวครับกับข้าวเหนือวงข้าวเหนือ
วงข้าว กับข้าวเหนือด้วยนะครับอร่อยครับวันนี้ครับอันนี้เราถ่ายทอดสดนะครับผ่านทาง
กับข้าวเหนือเนี่ย
Facebook นะครับของ อ่า สยามแบงคอกเชิญนะครับอ่า น้องออต้องตอบให้ได้นะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราต้องตอบคำถามนี้ให้ได้นะครับ